สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะนุ่นก็มารีวิวนะคะ อัปเดตรถนะคะ ให้ชมกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองนะคะ ก็เป็นช่องนะคะที่นุ่นเปิดไว้นะคะ ไว้ทำการรีวิวนะคะ รถสวยๆนะคะ คุณภาพเกรด A ทุกคันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มาพร้อมกับรถสีขาวคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว E คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบหก สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับราคาขายนะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ได้รถเป็น Toyota นะคะ เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้นุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ แล้วก็รับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ก็เป็น Vios โฉมเจนที่ สาม นั่นเองนะคะ ได้กระจังหน้าเป็นเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ Toyota เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญอะไหล่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายด้วยนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ห้ากไก่ททงนะคะ ห้าแปดสี่เก้า กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้ากันดีกว่านะคะสำหรับชุดโคมไฟหน้าของเขานะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ชุดโคมไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัว E จะยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้นะคะ แต่ว่าการออกแบบของเขานะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันในส่วนของล้อดีกว่านะคะ ในส่วนของล้อของตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนั่นเอง เป็นล้อแม็กซี่รูนะคะ ของแท้จาก Toyota ด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีเลยนะคะ ที่ได้เป็นของแท้เลยนะคะ ของเขาออกแบบมานะคะ เพื่อรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลย และในส่วนของตัวยางเองนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ โอ้โห ได้ยางค่อนข้างใหม่นะคะ ดอกยางยังลึกๆหนาๆอยู่แบบนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญยางมิชลินเองนะคะ เป็นยางที่ดี เป็นยางที่มีคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อเองนะคะ น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ เห็นไหม กันชนด้านหน้านะคะ กับตัวรถนะคะ เห็นไหม แนบสนิทแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ สบายใจได้เลยว่านุ่นนะคะ คัดรถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ได้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมฝาครอบสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลย และในส่วนของกระจกเองนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเป็นของ Toyota เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota อยู่แบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกว่ากระจกเดิมๆจากโรงงานเลย มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกเองนะคะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ตัวนี้รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ ในส่วนของสีรถเองนะคะ เป็นสีขาวสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีการจดลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ มาต่อกันที่ไฟด้านท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายของเขานะคะ ก็มีครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะคะ ก็อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ก็การออกแบบของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญระดับของหลอดไฟท้ายนะคะ เหมาะกับระดับสายตาพอดีเลยเนาะ มีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางที่เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือตัว E เนาะ และในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยสำหรับด้านหลังนะคะ ก็กระจกด้านท้ายนะคะ บ้านหลังนะคะ ก็มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อมานุ่นจะพามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับตัว Vios เองนะคะ เป็นซิตี้คาร์ขนาดกลางนะคะ มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร ใครที่ชอบเดินทางไกลๆ สัมภาระเยอะๆ บ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ ก็คันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ ด้วยกับราคาปีแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ นุ่นบอกเลยว่าค่อนข้างลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกันสำหรับด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองแล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะ ส่วนแม่แรงนะคะสำหรับ Vios เองจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองไม่ต้องตกใจไปนะคะ มีไว้ให้ทุกคันนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าติดรถไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเอง สำหรับด้านท้ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆพวกนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดอันนี้คืออยู่ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสบายใจได้เลยนะคะ ว่ารถทุกคันนะคะ เราเน้นขายโครงสร้างเดิมๆจริงๆนะคะ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนเห็นไหมเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะ รอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆพวกนี้ คืออยากจะบอกว่าสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆสบายใจได้เลยนะคะ นุ่นพยายามรีวิวให้เห็นนะคะ ได้อย่างละเอียดมากที่สุดเลย นี่แล้วก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายเห็นไหมสีขาวสีเดิมเลยนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะทั้งสองฝั่งเห็นไหม คือเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยโดนชนไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีอย่างแน่นอนโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดอยู่ครบนะคะสามารถใช้เล็บจีซีลยางลงแปลว่าซีลยางยังนิ่มอยู่แปลว่าไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อนเลยนะคะ ค่อยๆไล่ลงมาเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานเห็นไหมคะพวกเนี้ยขอบยางห้องเก็บสัมภาระพวกนี้ก็คือจะบอกว่ามันไม่ฉีกขาดคือมันสภาพดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ปรับสภาพมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าก่อนปล่อยรถคุณลูกค้าจะได้เห็นรถใหม่สภาพป้ายแดงเลยนะคะเราจะทำการทำสปาทั้งภายนอกภายในนะคะแล้วก็เครื่องยนต์และที่สำคัญก็ขัดเคลือบสีให้ด้วยพร้อมกับมีการแถมนะคะในส่วนของการฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้ก่อนปล่อยรถทุกคันด้วยนะคะเรามาต่อกันในส่วนภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เองนะคะภายนอกสีขาวได้เป็นภายในสีดำนะคะก็เป็นสีทูโทนนะค่อนข้างแมทช์กันเป็นอย่างมากเลยแผงประตูด้านในนี่คือจะเป็นแบบโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะมือเปิดประตูด้านในก็เนี่ยเป็นสีดำค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง มีช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้ด้วยนะคะมาต่อกันที่ภายในดีกว่านะคะใกล้ๆกันเลยนะคะขวามือของพวงมาลัยตัวนี้สามารถดึงออกมาได้นะคะก็จะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนั่นเองเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะมาต่อกันในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโหมดการลื่นไถลนะคะพับหูกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะที่ตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทานะคะแล้วก็จะมีในส่วนของแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองมาเรามาดูในส่วนของป้ายราคาหน้ารถกันดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้นะคะป้ายเราก็จะมีในส่วนของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะคะเป็นรถยนต์มือสองเนาะก็จะมีในส่วนของฉลากรถยนต์ที่ใช้แล้วนะคะจะเป็นในส่วนของ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบหก นะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสามสิบสอง กิโลนะคะก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะไม่มีเขียไม่มีกอนะคะเราขายกันตามการใช้งานจริงๆเลยนะ มาต่อกันที่คอนโซลกลางดีกว่านะคะสำหรับคอนโซลกลางเองนะคะก็จะได้เป็นในส่วนของเครื่องเสียง ซี ดี ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะถัดลงมาด้านล่างระบบแอร์ตัวนี้เป็นแบบอนาล็อกนะคะปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลยมาพร้อมเกียร์ออโต้ในลักษณะที่เป็นแบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะและในส่วนของเบาะนะคะตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะก็เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะถือว่าสภาพเบาะเองนะคะค่อนข้างดีเลยเขาดูแลค่อนข้างดีนะคะข้อดีของเบาะผ้าคือมันระบายความร้อนมันไม่อมความร้อนเลยนะคะยิ่งเวลาเราแบบจอดรถกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยคือมันระบายความร้อนออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะ นี่แล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขาก็เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะคะ ดูแมทช์กันภายในทั้งหมดเลยนะคะ ที่ของเขาอ่ะคุมโทนภายในสีดำนะเนี่ยมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรนั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายๆเลยนะคะสำหรับเพดานด้านในเองเห็นไหมคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ถือว่าโล่งโปร่งอากาศภายในค่อนข้างหมุนเวียนได้เป็นอย่างดีเลยนะ สุดท้ายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ที่จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเราคัดรถเข้ามาแต่ละคันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ฝาสีขาวนะคะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ก็เครื่องยนต์นะคะ ทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ รอยแต้มสีต่างๆมาจากโรงงาน ฝาเครื่องไม่เคยเปิด น็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ และที่สำคัญไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์แต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มนะคะ รถทุกตัวอักษรเลยมาเรามาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะ เห็นไหมน็อตฝากระโปรงสีขาวสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะน็อตแก้มต่างๆนะคะ เห็นไหมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ แก้มสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ คานเดิมๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านซ้ายนะน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายและคานด้านหน้านะคะ คานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมจริงๆนะคะ มาจนถึงรอยเชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวานะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นคานด้านขวาเนาะน็อตแก้ม สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้อยู่ครบเลยนะคะนี่น็อตโครงสร้างต่างๆนะน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันว่าฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเนาะ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานและสติกเกอร์สีก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบหก นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ